สวัสดีครับอยู่กับผม The Baby Game วันนี้ผมจะมาเล่น เกม Roblox Map Hello Boat อีกแล้ว โอเค วันนี้ผมจะมาสอนหา ประตูมิตินะครับ ได้ประมาณ4อันแต่ผมไปใส่โค้ดมามันก็เลยได้เป็น5อันนะ ที่สอนหาง่ายมาก ไม่เสีย Robux แน่นอน 100% วิธีแรกก็เราสร้างอะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างเป็น แพแล้วกัน คล้ายๆแพ ประมาณนี้ แล้วก็ต้องเอาปืนใหญ่ไปด้วยนะครับ วาง เลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วแล้วก็ เอาอันนี้มาแล้วกัน เก้าอี้ ก็ติด ไอ้พ่นไว้ ไป ค่อยๆไปนะครับ มันจะเป็นแมปแบบนี้นะครับ แมป เพชรพลอยเนี่ย นี่มันจะเป็น ด่านผลึก อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ค่อยๆไปนะ ถึงแล้วนะครับด้านหน้า โอเค เราต้องยิงไอ้พวกนี้นะครับ ให้แตก จนกว่ามันจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมา โอเค ยิง เออ ไม่โดน ไม่เป็นไร รอใหม่ มันจะมาเนี่ย โอเค มาแล้ว อ๋อ ไม่โดน อ๋อ ไม่โดนได้ไงอ่ะ เจอ เอา เอาละ ไอ้พ่น ทำไมมันไม่โดนอ่ะคนดู ทำไมนะ สุ่มยิงไปเลย โดนแล้วหนึ่งครับ ไอ้พ่นหมดเหรอ นี่ไงโดนแล้วสอง โดนแล้วสาม นี่ไงครับ มันจะแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ได้ขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็จะวาร์ป มาที่นี่ โอเค เอาเรือมาด้วยเหรอ นั่งได้ไหม ถ้านั่งได้ผมจะได้ไม่ต้องเดิน น่าจะนั่งไม่ได้หรอก ไป แล้วก็จะต้องเดินไปด้านหน้านะครับผม ไปกันเลย เดินไปด้านหน้าเรื่อยๆเลย ก็ต้องทำภารกิจนะครับ อาจจะนานนิดหน่อย นะครับด้านหน้า เราต้องหาผลึก ประมาณ3ชิ้นนะครับ3ชิ้น แล้วถึง ได้ผลึกปุ๊บเราก็จะมาวางใส่พวกนี้นะครับให้เต็ม โอเค เราจะต้องหากันนะครับ ค่อยๆหาเลย ไม่ต้องรีบนะ โอเคต่อไปก็สีอะไร สีเทาแล้วกัน นะครับเจอแล้วหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าไปเลย ก็จะได้มาแล้วครับนี่ครับ คือง่ายมากเลยนะ ได้ทั้ง4อันเนี่ยเยอะมากเลย คือมันคุ้มมากๆเลยนะ ไปแล้วก็เดินเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางให้เต็มเลย โอ้ย ไปไปไป วางตรงไหนก็ได้นะครับ วางไว้แล้วหนึ่ง ต่อไปเราก็จะต้องไปหาอีก2อันนะครับ โอเค ไปหาต่อเลย แล้ว สีเทาเราไปแล้วนะ ต่อไปสีขาว อ้าว โอเคขาว ส้ม ชมพู อ๋อไม่เจอแล้ว ต้องค่อยๆหานะครับ ไม่ต้องรีบ ประตูเดิมด้วยว่ะ ไปสีขาวเหมือนเดิมแล้วกัน ไปสีส้ม ฟ้า เข้าไปสิ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตผมไม่ค่อยดี เอา ต้องไปสีดำแล้ว นี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน เอา โอ้ยเน็ตเป็นอะไรอีก ไหนเช็คปิงสิ ก็ดีอยู่นะ โอเค ไป เราต้องหาทางออกแล้ว จำไม่ได้แล้วสิ จำได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกไหม แล้วก็สีส้ม สีไหนต่อ สีนี้เหรอ อ้าว โอเค ผมจะจำไว้นะ สีชมพู โอเค ผมจะจำไว้ สีชมพู โอเค โอเค ผมรู้ละ นี่ไง โอเค ผมจำได้แล้วนะคนดู ง่ายมากเลย ต้องรีบเอาไปวางแล้วแหละ โอเควางแล้วได้แล้วหนึ่ง เหลืออีกอันเดียวนะครับผม และผมก็จำได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค งั้นเราไปหากันต่อ แมปนี้ แมป Hellbound เนี่ยครับ มันอัปเดต อันใหม่แล้วนะ อัปเดตแมปใหม่ เป็นแมปนี้นะครับ เนี่ย แมปปลาหมึก แมปแบบสวยมากเลยนะ ถึงไปเล่นกันด้วย นี่ไงผมเจอแล้ว ว้าว เราจะได้กันแล้วนะครับคุณดู ไปไปไป โอเค ถึงแล้ว ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บ มันจะมีกล่องลงมาตรงนี้นะครับผม มีกล่องลงมาปุ๊บ เราก็จะได้ ประตูมิติไป4อันนะครับผม เจ้า วาง นะครับ มันก็จะมาแล้ว นี่ไง มาแล้วครับผม แต่ของผมเก็บไปแล้วไง มันก็เลยไม่เปิดให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย